บอกจม ละจังว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ พวกพ่อตู้แม่ตุน ได้มนต์ก่อนอความพก ยกทูปขายถวายแทนหมื่นแสนพยอยอง ให้เสียงฮ้องนอเสียงห่าวผู้สาวฟังนางกอดเอา และจุดธูปบูชาธรรมขอทางน้ำเทพเจ้าให้มาเข้ากล่อมใจ ละเฮ็ดแนวใดก็ให้ได้ นอให้ได้คันสมนางรอใจหมาย ละขอถวายเทียนทองเจ้าแม่ธรณีไทย คุณนาคเนาในพื้นบาดาลเอ้ยดอกเมืองลุ่มแผ่ฤทธิ์มาให้หัวตุ่มขันบังหุ้มอย่าปล่อยวาง ยกคาถาหับมากล่าวอ้างอย่าให้ยางนอผิดกอง อมคาถาลิ้นทองให้เพิ่นมองอยู่ถึงหน้า งามปานพิณปานแต้มแค่เดียวแนมให้ใจอ่อน และยังง่วงเหงาหาวนอน ขอวิงวอนตลอดสิ้นอินคาไทย ให้ดวงตาไว้เดียวน้อง โอ้ย
เชิญพระองค์พระมเหสีประทับพระบัลลังก์พระเจ้าค่ะ ยืนดนบ่ได้เด้ เบาหวานกับความดันสิขึ้น
มื้อนี้พระองค์คือหน้าแปลกๆ เนาะ มื้อนี้คือบ่คุ้นปานใด
มันยุคใหม่สมัยใหม่เด้แม่เอ้ย
มาใหม่ ก็กินคือน้ำข้าเป็นราชาตุ่มไพร มีมเหสีเคียงข้างคอยตุ่มไพรนคร ตอนนี้เกิดเรื่องฮ้อนมีหงส์ใหญ่มาคอยจับ มากินคนในเมืองอยู่ทุกวันสิเบิดเกลี้ยง บ่เห็นหยังเขาเบิดแท้ บ่เหลือแนวสิสืบต่อ น้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
พี่ว่าเสียปทุมมาน้อยๆ เสี่ยงไว้ในกล่อง น้องพี่มีความคิดเห็นว่าจังใด
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเฮาทุกมื้อนี้ระส่ำระสายน่ากลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันกลัวที่สุดก็คือกลัวลูกปทุมมาจะบ่ปลอดภัยเพคะ พระองค์ พระองค์เพคะ เฮาสิเฮ็ดจังใดดีเพคะ
ใจเย็นก่อน ตอนนี้มันมีหงส์ใหญ่มาคอยจับกินคนในเมืองของเฮา ตายไปคนทีละคนสองคน เรานี่ย่านลูกสาวของเราเกิดเป็นอันตราย ปทุมมา มาหาพ่อลูก
เพคะเสด็จพ่อ
มเหสี โอ้
คือจังซี่ดอกปทุมมาลูกของพ่อ ตอนนี้บ้านเมืองของเฮามันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น หงส์ใหญ่มันจะมาจับกินราษฎรของเฮา ตายไปทีละคนสองคน พ่อนี่ย่านปทุมมาจะเกิดอันตราย อยากเอาปทุมมาเข้าไปเสี่ยงไว้ในกล่องซะเด้ ปทุมมาสิว่าจังใด
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ หม่อมฉันบ่ไปได้บ่เพคะ หม่อมฉันขอตายกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่
บ่ได้ดอกลูกหลา เป็นตายได้ดีจังได๋เจ้าก็ต้องไป
บ่ได้เด้
เพื่อความปลอดภัยของบ้านของเมือง
แม่
ถึงแม้ว่าพ่อว่าแม่สิตาย ก็บ่เป็นหยังดอกลูกหลา ไปซะเนาะลูก
ไปซะเนาะลูก จะได้กลับไปอยู่ในกองแล้วเนาะลูกเนาะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ ปทุมมาบ่ขัดพระทัยเพคะ
ดีแล้วลูกปทุมมา ท่านอำมาตย์ โอ้ สิเตรียมการอีหยังแน่ล่ะ
โอ้ย ปทุมมานี่เป็นพระมเหสีพระธิดาพระเจ้าค่ะ เป็นจังได๋ไปอยู่ในกอง หาบ่มีผู้มาซ่อยเหลือเฮ็ดจังได๋ เอ้า มันมาละคนเฮา อันคนมีบุญแล้วเฮ็ดจางเขาไว้ในหั่น เขาก็เจาะป่องขี้ป่องเยี่ยวไว้ให้เพิ่น คันเขาบ่เจาะป่องขี้ป่องเยี่ยว ขี้ออกตดออกก็สิเหม็นกุ้มกองอยู่นี่พระองค์
ก็สั่งจัดการตามแผนของท่านก็แล้วกัน
พระเจ้าค่ะ
เข้าไปอยู่ในกองปทุมมาเนาะ เดี๋ยวพ่อ ขอให้ปลอดภัยก็แล้วกันลูก ไป
จากมื้อหนึ่งก็ต้องมีคนดีมาซ่อยพระธิดาจนได้ละพระเจ้าค่ะ
อำมาตย์ฝ่ายทหาร พวกเจ้ามีความคิดเห็นเป็นจังไดกันน่ะ
เออ มาคน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ นี่หมายความว่าพระองค์สิเอาลูกสาวจากในของเพื่อสืบราชแล้วแม่นบ่พระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้ว
คันบ่ซั่นมันอันตรายเด้ เออ เอา กะทหารเสนาทุกคนพร้อมเฮียงเฮียงใจกัน แม่น ไปจัดเตรียมเอาสิ่งของไปให้พระธิดาเฮาใส่สอยอยู่ในกอง
ไป ทุกคนเตรียมพร้อมทำ
ถ้าเช่นนั้นรีบไปเถอะ เดี๋ยวบ่ทันเหตุการณ์กัน รีบไปเถอะทหาร
เตรียมช่วยเลย
โอ้ใหญ่มันสิมาก่อนไป
เจ้าไปเตรียมเอาสบู่ที่เอาสบู่อีวอน น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย จัดเตรียมไว้ให้ผู้หัน อย่าลืมแอปบิวไปด้วย
ยโสธรบั้งไฟโก เมืองแตงโมหวานอร่อย ละมอนพดงามเบิ่งเรียบร้อย ถ้าคิดโบที่โด่งดัง และคิดถึงพี่ร้อยครั้งเศร้าคำละกำจิต แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ น้องคิดถึงบ่มี ตกตอนเย็นเฮาไปไหว้ ถ้าคราวน้องบนกับพี่ และชวนน้องบอกลำชี ไหว้พระธาตุกองเขาน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืม ใจพาซึม โอ้ย ละนา
ฝากอีกหนึ่งศิลปินไว้ในความฮักความติดตามของพี่น้องชาวยโสธร ฝากน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนพร เพชรบ้านแพง ฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานนำเด้อ พี่น้องชาวยโสธร
ที่ทุกคนยโสธร ที่นอนที่เป็นมะม่วงพวกเขา บุญบั้งไฟมาจีบเรา เราบ่เป็นอันกินอันนอน สวนพญาเนเอ้ย กลางวันแดดร้อนร้อน เรื่องเกิดที่ยโสธร นอกจากติดตามทุกรา ใจเอ้ย ลุกเมื่อเขาลือพี่ชายไม่มา ใจเอ้ย ใจลุกเมื่อเขาลือพี่ชายไม่มา สัญญาดูบั้งไฟ มาหาน้องแค่คนเดียว พอเดียวสาวยิ่งใหญ่ จากใจคิดถึงบ่แล้ว นอนให้กระเบนใส่หมอน ที่ทุกคนยโสธร นอนยังเจออายุรู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร บิดามารดาแล้วยังมี คิดถึงคนยโสธร จับซ้อนก็ยังลุย สุดแดงก็ยังเอิ้นอยู่ป่า จับซ้อนก็ยังลุย สุดแดงก็ยังเอิ้นอยู่ป่า เอาดังมันคิดมา คิดถึงคนยโสธร ลูกละครแทบแก้มของพี่ อยากบั้งไฟเฮาแลนทีรี ทีรีเอ้ยทีรีทีรี ไปลงสอดอยู่มุมมะขาม เห็นคนงามงานบุญบั้งไฟ อะไรอาวรณ์อยู่หลาย อยู่หลายเด้อ
สาว